ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับรองเท้าฟรีนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่าวิต้าอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับ ดูชื่อ map เอง ซึ่งวิธีการรับตัวรองเท้านะครับ ให้ทุกคนเข้ามาใน map ก่อนเดี๋ยวผมทิ้ง link ใต้คลิปนะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นป้ายนะครับ ทั้งหมด ห้า ป้ายนับตั้งแต่ทางด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ ทุกคนจะเห็นได้ว่าป้ายมันจะมี ห้า ป้ายอย่างที่ผมบอกแหละ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เรากดป้ายตามนี้นะครับ ให้เรากดอันที่สองก่อนนะ และให้เรามากดอันที่สามนะครับ มากดอันที่สี่โอเคนะครับ เมื่อเรากดอันที่สี่เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันที่สองต่อมาก็อันที่สามแล้วก็อันที่สี่เมื่อเราทำครบสองรอบนะครับ ให้เรามากดป้ายอันที่ห้าอันใหญ่ตรงนี้นะครับ กดไปเลย เรียบร้อย ต่อมานะครับ ให้เรามากดป้ายอันแรกนะครับนะ ตรงนี้นะ มากดเลย โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ป้ายสุดท้ายที่เราต้องกดก็คือป้ายอันที่สี่ตรงนี้นะครับ กดไปเลย
เมื่อเรากดป้ายที่ สี่ แล้วเนี่ยให้เรากดอีกรอบนึงเราก็จะได้ตัวของฟรีมานะครับนะวิธีการรับของฟรีก็มีเพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยลืมเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจกดสกิงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ